สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Battlefield 1 นะครับในโหมด Multiplayer Mode นะครับ ก็คือโหมดออนไลน์ที่เล่นกับคนอื่นนั่นเองครับสำหรับ Multiplayer Mode ที่ผมจะเล่นวันนี้มันจะเป็นการ Capture Flag นะครับ หรือว่าการยึดธงครับ นี่ครับ ก็จะมีธงต่างๆอยู่ ห้า จุดนะครับ ในแผนที่ที่ผมเล่น อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสเล่นก็เดี๋ยวลองอัดมาให้ดูครับ อือหือ Enemy Hit แปดสิบ เกมนี้มันเซ็งอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ต่างจากเกม Arma ก็คือว่ามันยิงถ้าเกิด damage ไม่ถึงร้อยศัตรูไม่ตายนะครับ อือหือ damage เก้าสิบ โอ้ตายเองเลยครับทีนี้ เนี่ยครับ ยิงแล้ว damage แปดสิบ เก้าสิบ
We are losing objective Charlie.
ศัตรูไม่ตายเขายิงสวนมาเราตายอย่างเดียวเลยนะครับ อีกอย่างคือผมเพิ่งเล่นด้วยแหละ ปืนแบบปืนดีๆ ปืนแรงๆก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ อ้าว Defense Complete ได้แต้มเฉยเลย เพิ่งเกิด อันนี้ตัวที่ผมเล่นนะครับก็เป็น Scout นะครับ ก็คล้ายๆกับ หน่วย sniper ครับ
We have lost objective Apples.
ยังมีอีกหลายตำแหน่งให้เล่นนะครับ อย่างเช่นพวกใช้ปืน Assault Rifle หรือว่าเป็น Medic คือหมอ แล้วก็พวก หน่วย Support ต่างๆนะครับ
We have taken objective Edward.
อ่า นี่เพื่อนเราวางระเบิดไว้ตรงบันไดด้วย นี่ตรงนั้นมีการยิงกันครับ อืม น่าจะมีคน
We are losing objective Charlie.
โอ้โห ปิวเลย เฮ้ย มีคนเห็นเราแล้วครับ ถ้ามีคนเห็นเราเราต้องรีบย้ายตำแหน่งนะครับ เกมนี้เผลอแป๊บเดียวนี่ร่วงเลยนะครับ เราต้องมองดูให้ดีๆ
We have taken objective Apples.
ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นแล้ว จะมามองหาศัตรูในพื้นที่แบบนี้
We have lost objective Charlie.
ผมนี่มองหาใครไม่ค่อยเจอ นี่ไงครับ เจอแล้ว อือหือ ไม่โดน โอ้โห ดาว damage เก้าแปด อืม โดนจนได้ครับ ยิงสองนัดนะครับ กว่าจะตาย ทำไมผมหาใครไม่ค่อยเจอเลยเนี่ย คือกว่าจะเห็นศัตรูอีกทีก็ล้มลงไปนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้
We have taken objective Charlie.
อืม ไม่มีใครครับ นี้มีรถถังของเรานะครับ ขับผ่านไป หน้าต่างตรงนี้มันโดดลงไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองโดด ปึ๊บ โอ้โห ไม่เป็นไรด้วย โดดจากชั้นสองนะเนี่ย อืม ไม่เห็นศัตรูแถวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูในซอย นี่ครับ
We have lost objective Apples.
บรรยากาศ บ้านเมืองก็ทำได้เหมือนช่วงสมัยสงครามโลกนะครับ ทำไมไม่เจอใครเลยแถวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปตรงจุดตรงนู้นนะครับ ที่เป็นธงที่สีแดงยึดอยู่
We have lost objective Edward.
ไม่น่าจะมีคน มีทีมฝั่งเราอยู่ตรงนั้นครับ สีเขียวๆนี่อยู่ในหน่วยเดียวกับเรานะครับ ส่วนสีฟ้านี่คืออยู่ทีมเดียวกับเราครับ คือในหนึ่งทีมมันจะมีหน่วยย่อยนะครับ
We have taken objective Edward.
อันนี้ระเบิดแก๊สพิษ มองไม่เห็นใครเลย ควันเยอะมาก ถ้าจะผ่านแก๊สพิษนี่ต้องใส่หน้ากากนะครับ ถึงจะวิ่งผ่านได้ เฮ้ย อ้าว โอ้อยู่ชั้นสอง อือหือ แล้วไม่มี ใครเห็นเลย
We are losing objective Edward.
มา เดี๋ยวเราเกิดแถวที่เดิมอีกนะครับ
We have lost objective Apples.
อืม ไม่มีใครนะเราไปกันต่อนะครับ ที่ธงจุดตรงโน้นแล้วกัน สีแดงๆนั่น ทางสะดวก ครับ
We are losing objective Edward.
วิ่งครับ ไม่มีคนครับ ต้องรีบวิ่งครับ อาศัยหลบในซอยนะครับ เดี๋ยวต้องหลบตรงนี้ก่อน เหมือนคนจะเดินมา นี่ไง เจอแล้ว
We have taken objective Butter.
นี่ จิ้มครับ โอ้โห เรียบร้อย สงสัยมันตกใจอยู่ <laughs> อยู่ๆใครไม่รู้วิ่งกระโดดใส่ อืม ไม่มีคน อื
We are losing objective Edward.
ม เฮ้ย นี่ไง เอ้ย อ้าว Attack Complete เฉยเลย
We have taken objective Charlie.
ได้หนึ่งร้อยคะแนน เฮ้ย โอ้โห อยู่กันเต็มเลยครับ
Halfway there, we have the upper hand.
มาเดี๋ยวเรา ลองมาเกิดที่จุด C บ้างนะครับ
We have lost objective Edward.
อ่า เป็นที่เดิมที่เรามาเกิดครั้งแรกนะครับ อืม ไม่มีใคร เดี๋ยวผมลองใช้ปืนกลตรงนี้ดีกว่า มา เอ๊ะ ไปไหนกันหมดนะ นี่ไงครับ เจอแล้ว มองไม่เห็นเลย เฮ้ย นี่ไง สองตัว ยิงโดนนะครับ แต่มันไม่ตายครับ <laughs> damage เบามาก
Duck.
อ่า ไม่โผล่ออกมาเลย นี่นี่ มันจะออกมาอีกมุมหนึ่ง ตึกนี้มันออกได้สองฝั่งครับ
An enemy armored train is en route.
มันเป็นตึกที่เราเคยวิ่งผ่านมาแล้วครับ ตรงนี้ อืม ต้องรอดูสองมุมนี้ให้ดีๆครับ ตอนนี้มันก็น่าจะแอบดูเราอยู่เหมือนกัน นี่ครับ เจอแล้ว โอ้โห ไม่ตาย ยิงโดนนะครับ
We have taken objective Apples.
อืม เฮ้ย นี่ไง ไอ้นี่โดนจนได้ เต็มเต็ม เฮ้ย มุมนี้ เนี่ยครับ มันแอบยิงเราอยู่ อืม damage ทีละยี่สิบนี่ เมื่อไหร่มันจะ ตายเนี่ย
Losing objective Charlie.
เฮ้ย ระเบิด เอ้า ร่วง โอ้โห อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเรามาเกิดจุดนี้แล้วกันนะครับ อืม อยู่บนตึก อ๋อ ตึกนี้ เฮ้ย อยู่นี่ จิ้มครับ จิ้ม โอ้โห ไม่โดน อือหือ เมื่อกี้เราก็จิ้มโดนมันอยู่นะ แต่ว่าทำไมเราตายวะเนี่ย
We are losing objective Charlie.
อืม เอาใหม่ อันนี้เราเลือกเกิดกับคนที่อยู่ในหน่วยเดียวกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเกิดอยู่ที่ธง อันนี้ไงเจอแล้ว เอามัน อือหือ โดน สี่สิบหก มันยังไม่ตายครับ อยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ้าว ตายแล้ว เอ๊ะ เหมือนมีตัวอยู่ตรงนี้ครับ อืม เพื่อนเราน่าจะฆ่าหมดแล้ว เดี๋ยวลองวิ่งมาดูฝั่งนี้ โอ้โห ใครโยนระเบิดมา
We are winning.
น่าจะมีครับตรงเนี้ย เนี่ย อีบันไดทางขวามือเนี่ย มันชอบวิ่งขึ้นมาบ่อยๆ นี่ครับ มีจริงด้วย เพื่อนเรายิงอยู่ เฮ้ย เอา ตายก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห แอบจ้วงจากด้านหลังนะครับ เนี่ย เกมเนี้ย ตายโดยไม่รู้ตัว มาครับ เราลองเกิดบนรถถังบ้าง อืม อันนี้ผมอยู่ในรถถังนะครับ อยู่ ถ้าดูจากตัวแผนที่รถถังข้างล่างเนี่ย ผมอยู่ตำแหน่งที่สอง อ้าว อ้าว คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว เอาใหม่ อ้าว ชนะ โอ้โห ได้ฆ่าไปแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ ส่วนมากจะตายซะมากกว่า นี่ครับ เราก็ชนะไปด้วยคะแนน หนึ่งพัน ต่อ แปดร้อยยี่สิบหก นะครับ แมตช์โบนัสก็ได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเลเวลของผมนะครับ เพิ่งเล่นเองครับ เลเวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้ คนอื่นเขาเลเวลเยอะกันแล้วอะ เท่าที่ผมดู ฆ่าไปทั้งหมด สามตัวนะครับ อ่ะ มีกล่องให้เปิดด้วย เดี๋ยวลองเปิดกล่องดู อืม อันนี้คือ คืออะไรอะ เหมือนเป็นลายของปืนหรือเปล่า แบบเคาน์เตอร์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย อ๋อ นี่มันกระบอกเดิมเนี่ย โอเค อืม เกม ready ยังไม่จอยนะครับ มา เปิดอีกอันหนึ่งก่อน อือหือ อันนี้ เลวิสกัน โอเค เก็บไว้ก่อน อ่ะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ จะได้รู้ว่า multiplayer ของ Battlefield 1 เป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ